สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ ตอนนี้นะคะเราเรียน ทำ อาหารฝรั่งเศส และหนึ่งในหลักสูตรที่จะต้องทำก็คือการฝึกงานค่ะ วันนี้นะคะเราจะออกไปหาสถานที่ฝึกงานกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะแต่งไปคุยไปนะคะ การเรียนที่ฝรั่งเศสเนี่ย การฝึกงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เชื่อไหมเขาเริ่มให้เด็กอะฝึกงานตั้งแต่เรียนม สาม เลยนะ จะได้หาตัวตนว่าเฮ้ยเราจะต่อม สี่ หรือเราจะต่อสายอาชีพ โดยส่วนตัวเรานะเราเกลียดการฝึกงาน ในความคิดเรานะ เพราะการฝึกงานคือการไปเป็นข้าทาสบริวาร ไปทำงานฟรีๆ แล้วก็แบกความรับผิดชอบ แล้วที่ทำงานเนี่ยเขาก็จะไม่ได้สอนอะไรให้เรามากมายหรอก เพราะเขาก็มองว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวแม่งก็กลับไปเรียนหนังสือต่อ จะมาคายตะขาบอะไรให้เยอะแยะ ไปถ่ายเอกสารไป พอครูบอกเนี่ยเราบังคับให้ฝึกงานกันนะ สิบห้า วัน สอง ครั้งรวมเป็น สามสิบ วัน อันนี้แป้งเดอเอนะคะแป้งผสมผงเพชรค่ะ เป็นกากเพชรแบบผงเพชรละเอียดละเอียดนะหนู เหมือนมีกากเพชรมาโรยอยู่นะ ไม่ใช่กากเพชรแบบสคสปีใหม่เด้อ เพื่อนแต่ละคนก็ละส่ำละสาย เขาจะรับผมเข้าทำงานไหมอ่ะ ผมอายุสี่สิบกว่าแล้ว ส่วนผู้หญิงก็บอกฉันเป็นผู้หญิงอ่ะ เขาจะรับฉันเข้าทำงานหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าครัวฝรั่งเศสส่วนมากจะเป็นผู้ชายทำอาหารนะคะ ใครดูการ์ตูนเรื่องราตาตุยอ่ะก็จะเห็นว่ามีแค่ผู้หญิงคนเดียวที่ทำงานอยู่ในครัว แล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าแบบฉันภูมิใจในตัวฉันมากเลยที่ฉันสามารถเป็นผู้หญิงมาทำงานในครัวฝรั่งเศสได้ และทีนี้พอครูพูดอย่างเงี้ย ส่วนเรานะเฉยๆนั่งเกาไข่ สบายกูที่ฝึกงานเยอะ กูเป็นคนกว้างขวาง ทำงานมาหลายร้าน ร้านอาหารเอเชีย ร้านจีน ร้านไทย โอ้ย เนี่ยมีพี่คนไทยทำร้านอาหารไทยมาติดต่อไว้แล้วนะ บอกมาฝึกงานที่นี่นะ ต้องสนุกแน่ ปรากฏครูบอกต้องฝึกร้านอาหารฝรั่งเศสเท่านั้น หยุดเกาไข่เลย กูจะไปสมัครที่ไหน กูไม่รู้จักใครเลย งานเข้าเลยค่ะทีนี้ เพราะว่าปัจจุบันนี้ร้านอาหารฝรั่งเศสอะไม่ได้มีเยอะนะคะ อ่ะ เราจะต้องแยกแยะอาหารฝรั่ง ร้านพิซซ่า ร้านเครป ร้านเบอร์เกอร์ อันนี้ไม่ถือว่าเป็นอาหารฝรั่งเศส พิซซ่าคืออาหารอิตาลี เบอร์เกอร์คือร้านอเมริกัน ส่วน เอ้าธิดา ตกเตียง หนู แมวตกเตียง ส่วนร้านเครปเนี่ยเป็นร้านฝรั่งเศสก็จริง แต่ทีนี้เนี่ยเวลาไปฝึกงานครูเขาบอกว่าเธอจะต้องได้ใช้ทุก skill นะ ต้มตุ๋นผัดแกงทอด ไม่ใช่ว่าเขาให้เธอไปยืนล้างจานอย่างเดียวนะ นั่น ถ้าเกิดทำเครปก็ได้แค่ทอดเครปอย่างเดียวใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะในหัวเนี่ยแผน A คือมีน้องคนไทยคนหนึ่ง ชื่อน้องขนมตาล เราเนี่ยชอบไปเล่นบ้านเขา แล้วเราจะผ่านร้านอาหารเล็กๆ ร้านหนึ่งร้านฝรั่งเศส เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปสมัครร้านนี้แหละ เวลาเลิกงานจะได้ไปตอแหลอยู่กับน้องขนมตาล แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือเราอะอยากไปสมัครร้านเล็กๆ ไม่อยากไปสมัครร้าน gastronomy ไม่อยากไปสมัครร้านมิชลินร้านใหญ่โต ด้วยคติพจน์ประจำใจที่ว่า หนักไม่เอาเบาอู้
อยากได้ feel แบบหม่ามี้ทำอาหาร
อาหารโบราณ สูตรคุณยายฝรั่ง คิดสูตรเมื่อวาน แต่บอกโบราณเผื่อขายดี
เพราะฉะนั้นไอ้ร้านนี้แหละที่อยู่ใกล้บ้านน้องขนมตาลเนี่ยจะไปยื่นใบสมัคร ส่วนแผน B ของเรานะคะ แต่ก่อนอะเราเคยไปทำงานเป็นเด็กล้างจานที่ร้านมิชลิน แต่ปัจจุบันนี้เชฟแกน่ะเกษียณแล้ว แกอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว แกเซ้งร้านแล้วคนที่มาซื้อต่อเนี่ยเป็นคนกัมพูชา เปิดร้านซูชิ ทีนี้เราก็เลยมีแผน B ว่าถ้าเกิดว่าร้านที่เราจะไปยื่นใบเนี่ยยื่นใบสมัครเนี่ยเขาไม่รับเด็กฝึกงาน เราก็จะส่งอีเมลไปหาเชฟมิชลินนั่นแหละว่าเชฟพอมี contact ร้านไหนไหมคะนู่นนี่นั่น ส่วนแผน C ของเรานะคะ ก็คือว่าที่โรงเรียนอ่ะเขาบอกว่าถ้าจนแล้วจนรอดคุณหาที่ฝึกงานไม่ได้ เขาก็จะมีที่ฝึกงานให้ เราก็ถามครูว่า ครูคะถามตรงๆโง่ๆเลยนะคะ เวลาที่เราจะไปหาที่ฝึกงานเนี่ย เราจะพูดกับเขายังไง แบบเปิดประตูเข้าไปในร้านอะเราจะพูดยังไง รับเด็กฝึกงานไหมจ้าอย่างเงี้ย ครูเขาก็อ่ะจดจดเลยเดี๋ยวนี้ทาริตีจดไม่ใช่แค่ฟัง เพื่อนนั่งข้างๆก็มาเอาสมุดมาฉันจดให้ เออ จดให้จดเสร็จปั๊บไอ้มาโก้ลายมืออย่างกับหมอแซนดราก็มา เอาที่มาโก้จดมาเดี๋ยวฉันพิมพ์ให้เออเพื่อนน่ารักอ่ะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ วันนี้ก็เลยต้องใส่สีมงคลของเราก็คือสีเหลืองเรืองทรัพย์ บางคนอาจจะสงสัยแบบ เฮ้ยทำไมไม่อยากได้เด็กฝึกงานอ่ะดีจะตาย มีคนมาทำงานให้ฟรีๆดีออก เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย เรารู้จักน้องคนไทยคนนึง นางก็เรียนทำอาหารนี่แหละ ก็ต้องหาที่ฝึกงาน เขาบอกเออพี่บุ้งไปเป็นเพื่อนหน่อยเขินไม่กล้าแบบเดินเข้าไปร้านคนเดียวอย่างเงี้ย เราก็ไปกับน้อง คุณเชื่อไหม ไปเดินหากันเป็นสิบร้านอะไม่รับเด็กฝึกงาน คือโรงเรียนของน้องเขาเนี่ยไม่จำกัดสัญชาติว่าฝึกงานร้านไหนก็ได้ขอให้มีร้านอาหารฝึกงาน แม้แต่ร้านมีร้านอาหารไทยร้านหนึ่งนะ ป้าคนไทยทำอยู่คนเดียว ตั้งแต่ทำอาหารคิดตังเสิร์ฟแกทำอยู่คนเดียวร้านร้านเล็กๆเขาก็บอกอืมไม่อาจจะหนูป้าไม่รับเด็กฝึกงาน มันก็สงสัยนะแบบเฮ้ยขนาดคุณป้าแม่งทำงานคนเดียวอะดาบก็ไกวเปลก็แกว่งขาก็ขวิดแถมได้เด็กฝึกงานเป็นคนไทยพูดภาษาเดียวกันทำไมแกไม่รับวะแล้วร้านอื่นๆก็ไม่รับสุดท้ายได้ที่ร้านเลบานอน อันนี้แบบรับง่ายมาก แล้วเสร็จแล้วทีนี้พอน้องได้ไปฝึกงานน้องบอกว่า พอร้านนี้แม่งเห็นมีเด็กฝึกงานมา พนักงานประจำแม่งไม่ทำงานกันเลย ปล่อยให้เด็กฝึกงานทำรับผิดชอบทำหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างสากกระเบือยันเรือดำน้ำเสร็จแล้วทีนี้นะมีอยู่วันหนึ่งอะเราเลื่อน Facebook ไปเจอข่าวข่าวหนึ่งคือประมาณว่าที่น้องเขาเรียนคือเรียนพวกกายวิภาคกล้ามเนื้อต่างๆ Anatomy น้องเขาได้ไปฝึกงานโรงแรมโรงแรมหนึ่งโรงแรมใหญ่เลย ได้ไปทำงานที่ฟิตเนส ซึ่งสิ่งที่น้องหมายมั่นปั้นมือไว้ว่าน้องอ่ะก็จะไป train ลูกค้าที่มาใช้บริการฟิตเนสว่าเฮ้ยคุณมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า คุณปวดหัวไหล่ใช่ไหมคุณปวดหัวไหล่งั้นคุณควรจะบริหารท่านี้ คุณคุณปวดเข่าคุณไม่ควรใช้ลู่วิ่งอันนี้ความเร็วเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออนี่คือสิ่งที่น้องคาดหวัง แต่พอน้องเข้าไปถึงที่โรงแรมเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นช่วงโควิดแล้วมันไม่มีลูกค้า สิ่งที่น้องต้องไปทำก็คือไปเก็บร่มที่สระว่ายน้ำไปดูหินข้างทางมีเศษขยะอะไรไหมไปเก็บขยงขยะ น้องเขาก็ไม่พอใจก็เป็นดราม่ากันไปแต่ทีนี้มันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าโอ๊ยฉันน่ะไม่อยากจะรับหรอกนะเด็กฝึกงานน่ะฉันน่ะเปิดร้านอาหาร แล้วเคยรับเด็กฝึกงานมา ปรากฏว่าเด็กอ่ะเสิร์ฟต้มยำแล้วต้มยำน่ะไปราดลูกค้า ทางร้านเนี่ยขอโทษขอโพยขอโทษด้วยนะคะ เป็นเด็กฝึกงานน้องยังใหม่อยู่ แล้วร้านน่ะก็ต้องชดใช้แผลผุพองให้ลูกค้า แล้วลูกค้าก็ไม่กลับมาที่ร้านนี้อีกเลย ถึงแม้ว่าจะขอโทษแล้ว แล้วเด็กฝึกงานมันฝึกเสร็จมันก็กลับไปเรียนต่อเรียนจบรับปริญญา เออ อันนี้คือคอมเมนต์เนี้ยเขาบอกมา เราก็เลยอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองที่หลาย ๆ ร้านเนี่ยไม่อยากรับเด็กฝึกงาน เพราะฉะนั้นแบบเดี๋ยววันนี้ออกไปด้วยกันนะคะ ไปดูว่าเราจะมีที่ฝึกงานหรือเปล่า โดยวันนี้นะคะ ตัวช่วยที่เสริมสร้างความมั่นใจในการไปฝึกงาน ท่านผู้ชมบอกแอะแอะมึงจะโฆษณาอะไร มึงจะหยิบอะไร พระสามองค์ค่ะ พระทางด้านเมตตามหานิยมทางนั้น สาธุช่วยลูกด้วยเถอะ
Share some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist.
ร้านนี้เป็นร้านที่เราเนี่ยเดินมาหาน้องขนมตาลนะ ซอยเล็ก ๆ อย่างเนี้ยดูสิ ซอยเล็ก ๆ เก่าๆอย่างเงี้ย เดินมาแล้วก็แบบเฮ้ยร้านอาหารอะไรวะเฮ้ยร้านอาหารฝรั่งเศส ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่ามันจะมีร้านดีๆอยู่ตรงนี้ ซ้อมบทก่อน ซ้อมบท ซ้อมบท Bonjour, je suis en formation cuisinier français. Je dois réaliser un stage pendant quinze jours, trente-cinq heures par semaine. trente-cinq heures par semaine. Je voudrais savoir si vous voulez je travailler chez vous. C'est gratuit. ร้านอยู่ข้างหน้าแล้ว ไป นี่ เห็นป้ายสีดำๆนี่ไหมคะ ป้ายสีดำๆนี้เลย
To fit the mold that I am in.
นี่
But things just get so crazy, living like it's hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew.
ออกมาแล้วจะมาเล่าให้ฟัง เปิดประตูเข้าไปในร้านก็เห็นมีผู้ชายหนึ่งคนดูภูมิฐานอยู่ในเคาน์เตอร์อย่างเงี้ย เคาน์เตอร์เครื่องดื่มไวน์แอลกอฮอล์ แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาดูวัยรุ่นวัยรุ่นนะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเขียนกระดานอยู่ ก็เดาได้ว่าคนที่อยู่ในคอกน่ะน่าจะเป็นเจ้าของร้าน ส่วนคนที่เขียนกระดานน่ะก็น่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟ ส่วนผู้ชายคนหนึ่งอ่ะดูทรงเหมือนแบบเหมือนเป็นเซลล์เอาผลิตภัณฑ์มานำเสนอร้านอาหาร พอเราเปิดประตูร้านเข้าไปปุ๊บ ทุกสายตาหันหน้ามามองเราประมาณว่ายาย Chinese เนี่ยหลงทางแน่นอนจะมาถามทางว่าสถานีรถไฟยูโรสตาร์ไปทางไหน คือเราก็เดินเข้าไปเว้ย แล้วก็พูดตามบทที่ซ้อมไว้ ด้วย inner คิคุอาโนเนะ คุณอยากจะรับฉันเข้าทำงานไหมคะ บอกด้วยว่า แล้วมันก็ฟรีนะคะ นี่ต้องต้องย้ำย้ำย้ำให้คนฝรั่งเศสเขาชอบของฟรี เขาก็มองหน้ากันสามคนมองหน้า ก็น่าสนใจนะ แล้วเขาบอกว่าอ๋อเธอเคยทำงานมาก่อนใช่ไหมในร้านอาหาร บอกใช่ค่ะ ฉันเคยทำงานในร้านอาหาร เขาบอกร้านอาหารจีนใช่ไหมนั่น รับบทอมวยหนึ่ง บอกว่าอ๋อร้านอาหารจีนอาหารไทยอาหารเอเชียค่ะทำได้หลายอย่าง เขาก็บอกว่าโอ้ดีเลยเนี่ยเรากำลังจะมีเมนูยากิโซบะผัดกับบอกชอยอีดอก กูหนีไม่พ้น <laughs> กูหนีไม่พ้นอาหารเอเชีย และทีนี้เขาก็แนะนำตัว คนที่อยู่ในคอกชื่ออีริกเป็นเจ้าของร้าน ส่วนคนที่เขียนกระดานชื่ออะไรกูลืม ส่วนผู้ชายที่เราบอกว่าเหมือนเซลล์อ่ะเป็นเชฟ ชื่อจูเลียน แล้วเขาก็พาเข้าไปดูในครัว ก็มีผู้ชายหนุ่มๆยี่สิบกว่าๆสองคนกำลังแล่ปลาอยู่ เออแล้วก็บอกว่าอุ๊ยอันนี้ฉันก็เรียนมาค่ะ นี่โม้ไปก่อน ผู้ชายสองคนใช่ไหมเออคนหนึ่งชื่อแมทธิว อีกคนหนึ่งชื่อซูลีแมน คือกูจำชื่อผู้ชายได้ทุกคน แต่ผู้หญิงพนักงานเสิร์ฟกูจำชื่อเขาไม่ได้ มึงดูสันดาน สันดานคนจำได้แต่ชื่อผู้ชาย สรุปนะคะ ก็ได้ทำงานนะคะสามสิบห้าชั่วโมง แต่เขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งทำมากกว่านี้ได้ไหมอีดอกทองทำงานฟรีแล้วยังขอเพิ่ม <laughs> เออเริ่มงานเก้าโมงเช้า ดีใจจังเลย ครูและเพื่อนๆค่อนข้างแปลกใจนะคะ ที่เราสามารถหาที่ฝึกงานได้อย่างง่ายๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูก้าแซนด้าแคทรินเซนดริกยังหาไม่ได้นะคะ ก็แน่นอนห้อยพระสามองค์ ก่อนที่เราจะไปฝึกงานกันค่ะ ครูเนี่ยเขาก็อยากจะฝึกเตรียมความพร้อมให้เด็กที่โรงเรียนน่ะไปฝึกงานแล้วไม่ไปขายขี้หน้าเขา ครูเขาก็เลยจัดสอบทำอาหารค่ะ แกก็แจกกระดาษให้แต่ละคนอ่ะวัตถุดิบมีดังนี้ยายแคทรินก็บอกว่าของทาริตีก็คงจะเป็นอันที่ง่ายสุดสินะ แต่ปรากฏว่าในกระดาษแม่งก็เหมือนกันครูทำเป็นความลับไปอย่างเงี้ยแหละห้ามไม่ใครดูนะห้ามไม่ใครดูนะแต่จริงๆทุกใบเหมือนกัน ข้างในนั้นก็คือว่าถ้าให้ทำอาหารจานหลักเป็นสเต็กหมูก็มีน้ำซอส เราต้องผลิตน้ำซอส อ๋อ แล้วก็มีผักเคียงให้โจทย์มาเป็นมันฝรั่ง แล้วก็ของหวานมีโจทย์ให้ว่าแอปเปิลในสมองเราสเต็กกับมันฝรั่งมันฝรั่งก็จะต้องเป็นเฟรนช์ฟรายอยู่แล้ว ถ้าไม่เฟรนช์ฟรายก็มันอบเออในในสมองน้อยๆของเรานะ ก็คิดประมาณนี้ว่าเราจะทำสเต็กหมูราดซอส déglacé ไวน์ขาวกับเฟรนช์ฟรายส่วนของหวานก็จะทำเป็นทาร์ตแอปเปิลซึ่งการสอบเขาก็แบ่งเป็นสองคลาสนะคะ คลาสเช้ากับคลาสบ่าย เราเนี่ยได้คลาสบ่ายก็ดีหน่อยตอนเช้าได้มีเวลาเตรียมตัว ขอมัดผมแป๊บหนึ่งนะคะ ลมแรงมัดแบบหยาบๆนะ อย่าถือสากัน พอไปถึงห้องครัวปุ๊บ ครูเขาก็เดินมาบอกว่า เนี่ยฉันอะซื้อกะทิมาเพื่อเธอเลยนะ เผื่อเธอจะเอาไปทำน้ำซงน้ำซอสหรือเอาไปทำอะไร เราก็แบบเอาไปทำอะไรวะ <laughs> สเต็กหมูแล้วก็มีน้ำกะทิให้เอาไปทำอะไร แต่เราก็อ่ะอ่ะใช้ซะหน่อยครูจะได้ไม่เสียน้ำใจ ตอนที่เราหมักหมูเนี่ยเพื่อนคนอื่นอ่ะเขาก็หมักด้วยเกลือพริกไทยตามสไตล์ฝรั่งเนาะส่วนเราเนี่ยก็เลยหมักด้วยซอสถั่วเหลืองกะทิเพื่อที่ว่าเนื้อมันจะได้นุ่ม การทำเฟรนช์ฟรายเนี่ยฟังดูเหมือนง่าย แต่ว่ามันก็มีเทคนิคค่ะ อย่างแรกเลยคือการเลือกมันฝรั่ง ให้เลือกมันฝรั่งเก่า มันฝรั่งแห้งๆเก่าๆนี่แหละ ทอดออกมาแล้วเฟรนช์ฟรายจะกรอบ ถ้าคุณเลือกมันฝรั่งใหม่ๆสวยๆเนี่ยนะ ทอดแล้วมันฝรั่งจะเหี่ยวแบบอย่างนี้เลย มันก็จะดำ แต่ถ้าเลือกมันฝรั่งเก่าเนี่ย เฟรนช์ฟรายจะเหลืองกรอบสวยนะคะ การทอดทอดสองครั้ง ครั้งแรกให้ใช้อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แล้วก่อนที่จะเสิร์ฟน่ะ ทอดอีกรอบหนึ่งด้วยไฟแรง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มันจะเป็นไล่ความอมน้ำมันออก แล้วก็จะช่วยให้เฟรนช์ฟรายเนี่ยกรอบค่ะ พอเราหันไปดูชาวบ้านว่าเขาทำอะไรกัน เราก็เห็นตามาโก้ทำกาแตงกาแตงก็คือเอามันฝรั่งเนี่ยมาหั่นเป็นแว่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 นแล้วก็ผสมกับครีมใส่ชีส แล้วก็เอาใส่เตาอบ
Pomme de terre en pizza.
แซวเขาว่ามันฝรั่งเขามันเอียงเหมือนหอเอนปิซ่า เพราะว่ามาโก้เป็นคนอิตาลีนะคะ หันไปดูเซดริกทำอะไร ทำมันอบอยู่ในฟอยล์ หั่นมันอบผสมนู่นนี่นั่นอะไรมันก็ไม่รู้ แล้วก็ใส่ชีสแล้วก็อบ แล้วเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยของเรา ถ้าเราทำเฟรนช์ฟรายเขาจะหาว่ากูไม่ใช้สมองหรือเปล่าวะ จริงๆก็ใช้อยู่นะ เราก็เลยอ่ะอ่ะอ่ะทำมันบดเพิ่มซะหน่อย แล้วก็มันฝรั่งมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องหั่นสวยหั่นมั่วๆไปเลย แล้วก็เอาไปต้ม เราก็เอาหอมใหญ่ไปผัดกับเนย ผัดจนเหลืองหอมละ เราก็เอามันฝรั่งต้มนี่แหละ ลงไปผัดด้วย ใส่เกลือพริกไทย ใส่ครีม ใส่นมค่ะ แล้วก็ผสมชีสด้วยนะ วิธีการบดเนี่ย ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ย เราใช้เครื่องปั่นเลย แต่ที่นี้เนี่ย เครื่องบดในครัวเนี่ย มันเป็นแบบโอ้ยแบบใหญ่ machine แบบโอ้ยกูบดมันแค่นี้ ถ้าใช้เครื่องใหญ่เดี๋ยวก็ล้างเลิงวุ่นวาย เราก็เลยเอาที่มันจะเป็นที่บดซุปนะคะ ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่าจีราฟ มันเหมือนยีราฟอะคอยาวๆที่บดซุป เราก็มาบดบรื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 ดอุ้ยเนื้อเนียนมากตอนที่จัดตกแต่งจานนะคะ เราก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงให้มันออกมาเวอร์วังดูหรูหรา เพราะว่ามันก็สเต็กกับเฟรนช์ฟรายเนาะ อย่างมันบดอะค่ะ เราก็เอาใส่แม่พิมพ์ที่มันจะเป็นวงๆอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเราก็เอามันบดใส่ปั๊บ ทีนี้พอเราเอาแม่พิมพ์ออกปุ๊บ มันบดอะมันแปะ อย่างเงี้ย คือมันเหลวอะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เราผัดเนี่ยเราใส่นมใส่ครีมไปด้วย เราคิดว่าเราน่าจะใส่นมกับครีมมากเกินไป ในระหว่างที่ทำเนี่ยครูเนี่ยเขาก็มีกระดานมีกระดานแล้วก็จดจิตคะแนนจิตพิสัยแต่ละคนทำอะไรนั่นทำอะไรนู่นทำอะไร แล้วมันมีตอนหนึ่งอะเราเห็นครูอะเขาทุบไมโครเวฟอะเหมือนเขาโมโหอะแล้วเขาก็แบบแม่งโคตรกดดันอะแบบเราไม่รู้เขาโมโหใครโมโหอะไร แล้วตัวแกก็พูดออกมาไม่ได้ตัวแกก็คงเก็บกดกดดันเหมือนกันว่าฉันเป็นครูแต่ฉันไม่สามารถพูดได้เพราะว่ามันเป็นการทดสอบส่วนแอปเปิลเราเอาไปทำเป็นทาร์ตแอปเปิลเราก็จำสูตรได้นะว่าเออมีแป้งมีน้ำมีเนยมีเกลือมีน้ำตาลมีไข่ไก่นู่นนี่นั่นอะอบเสร็จสับปั๊บจากนั้นเราก็ทากลาซาจค่ะเป็นการเคลือบเงานะคะมันจะคล้ายๆกับแยมอะค่ะพอทาที่เค้กแล้วเค้กจะเงางามค่ะ
Bon courage Esteban.
We
Au moins, toi, t'as
driving slow on Sunday
Alors qu'au début, j'en ai chié.
I never wanna leave.
คนที่ทำการชิมก็มีครูของเราแล้วก็ครูของอีกคลาสหนึ่งมาชิมเขาก็ไปอยู่ในห้องอาหารเขาก็เรียกเข้าไปทีละคนอย่างแรกเขาจะทดสอบก่อนเลยว่าจานร้อนไหมไม่ใช่แค่อาหารร้อนนะคะแต่จานจะต้องร้อนด้วยก่อนนำมาเสิร์ฟอ่ะให้เอาจานอ่ะไปเข้าเตาอบให้เอาจานเข้าเตาอบหรือเข้าไมโครเวฟให้จับแล้วจานมันอุ่นๆแล้วขอบจานอ่ะจะต้องสะอาดไม่ใช่ว่าอุ้ยมีซอสแบบกระเด็นกระดอนเลอะเทอะขอบจานจะต้องเช็ดให้เรียบร้อย ถึงเวลาที่ครูเขาจะวิจารณ์เขาก็เรียกไปวิจารณ์ทีละคนซึ่งก็ถือว่าดีจะได้ไม่อายเขาก็บอกเราว่าหมูเนี่ยมันแห้งแล้วเขาบอกแห้งได้ยังไงอ่ะหมักด้วยกะทิแล้ว เขาบอกว่าเราน่ะย่างให้มันสุกเกินไปการย่างหมูให้สุกแบบไม่แห้งเนี่ยจะต้องให้หมูมันติดสีชมพูแต่สำหรับเราสีชมพูคือเลือดคือมันดิบมันยังไม่สุกดี
ให้มันเป็นสีชมพู
เปรียบเทียบสีนะคะหมูซ้ายมือเนี่ยถือว่าสุกเกินไปหมูขวามือคือสุกกำลังดีค่ะอ่ะเราก็รับฟังอย่างที่สองเขาบอกว่าการจัดจานของเราเนี่ยเหมือนกับอาหารในโรงอาหารแล้วเราก็บอกว่าแล้วแล้วหนูควรจะทำยังไงคะช่วยชี้แนะหนูทีเถอะค่ะเพราะจากประสบการณ์ชีวิตที่เราได้กินสเต็กกับเฟรนช์ฟรายเราก็จะเจอการจัดจานประมาณนี้นะคะเขาบอกเราว่าอย่างแรกมันฝรั่งจะต้องหั่นให้ชิ้นเท่ากันคือมันฝรั่งลูกกลมนะก่อนอื่นเราจะต้องหั่นให้มันฝรั่งกลายเป็นสี่เหลี่ยมก่อนตัดขอบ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 ไอ้ส่วนโค้งๆเนี่ยไม่เอาแล้วมันฝรั่งก็จะต้องให้เท่ากันแท่งเท่ากันเป๊ะๆถึงแม้ว่าลูกลูกมันฝรั่งแต่ละลูกไม่เท่ากันใช่ไหมคะเราก็ต้องเอามาหั่นให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากันก่อนความยาวเท่ากันแล้วก็มาหั่นให้ความกว้างเท่ากันส่วนเวลาการจัดเรียงเนี่ยจะต้องจัดเรียงสูงขึ้นไปอืมขนาดนั้นเลยนะนี่ก็เป็นความรู้ใหม่ซึ่งเราก็เห็นด้วยว่าเออมันอาจจะดูยุ่งยากแหละแต่ว่ามันก็ทำให้ดูมีราคาขึ้นมาครูเขาก็บอกว่าเฟรนช์ฟรายคือทอดมาดีกรอบอร่อยส่วนซอสเนี่ยเราก็แยกซอสใส่ถ้วยเล็กๆการที่เราเอาซอสมาใส่ถ้วยเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบร้านอาหารเอเชียมีซอสน้ำจิ้มแยกแล้วก็กินอะไรก็จิ้ม
ก็หญิงเป็นคนเอเชีย หญิงโตมากับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม น้ำจิ้มพันท้ายนรสิงห์
เขาบอกว่าซอสเนี่ยราดไปเลยการที่เราราดซอสเนี่ยมันจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยมันชุ่มฉ่ำซอสมันเข้าเนื้อไปด้วยส่วนตัวของมันบดนะคะมันบดรสชาติดีละมุนลิ้นครูบอกว่าตัวมันฝรั่งอ่ะมันมียางเพราะฉะนั้นยิ่งเราบดมันฝรั่งมากเท่าไหร่มันฝรั่งมันก็จะมียิ่งมียางมากขึ้นมันก็จะยิ่งกลายเป็น elastic มากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่พอเราเอามันฝรั่งเนี่ยใส่แม่พิมพ์แล้วมันฝรั่งมันจะแปะลงมาและไอการที่ครูเนี่ยทุบไมโครเวฟสามทีเนี่ยเขาทุบกูเขาอยากจะทุบหลังกูเพราะเขาบอกว่าการบดมันฝรั่งให้ใช้ส้อมบดหรือว่ามันจะมีที่กดมันฝรั่งแบบนั้นแต่มันฝรั่งหนูคือเนียนมากเลยนะคะถ้าเอาส้อมบดเนี่ยไม่รู้อีกกี่ชาติมันจะเนียนแต่สำหรับเขาเขาก็มองว่าเนื้อมันเหลวเกินไปอ่ะเราก็รับฟัง ส่วนทาร์ตแอปเปิลเขาบอกอร่อย เปรี้ยวหวานกำลังดี แต่การจัดจานก็ก็ธรรมดา แล้วก็เอาทาร์ตแอปเปิลวางไว้บนกระดาษที่ขอบหยึกหยักหยึกหยักแล้วก็วางบนจาน ซึ่งสติปัญญาของเราเราก็ไม่รู้ว่าจะจะจัดทาร์ตยังไงให้มันเวอร์วัง แล้วเขาก็บอกว่าตัวแป้งเนี่ยเขาสัมผัสได้ว่าเราใส่ไข่มากเกินไป แล้วก็ถามเขาว่าต้องใส่ไข่กี่ฟองคะเขาบอกใส่ไข่ฟองเดียว อันนี้โกรธอันนี้เอาหนังสือมายันเลย หนังสือเขียนใส่ไข่สองฟองค่ะครูขา อันอื่นเนี่ยหนูรับฟังน้อมรับ แต่อันเนี้ยหนูหนูไม่น้อมรับ เพราะหนูทำตามตำราเรียนเลยค่ะ
จงอย่าไปเครียดกับเชฟ แต่จงปล่อยให้เชฟเครียดกับเราแทนค่ะ
เสร็จแล้วพอสอบเสร็จเนี่ยแต่ละคนก็คุยกันว่าเฮ้ยเป็นยังไงยังไงบ้างไอเซนดิกก็บอกว่า
ครูเขาชอบของผม เขาชมของผม เขาบอกว่าผมมาทำดี ส่วนเธอน่ะโดนด่าใช่ไหมธริตี นั่น มีการมาเหน็บกูอีก เอ้า เราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจเราได้ แต่เราสามารถทำให้ทุกคนไม่พอใจเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนลูก้าบอกอุ๊ยฉันน่ะผิดหวัง ฉันไม่โอเค ถามเอสติบันก็บอกว่ายังยังไม่ไม่ค่อยพอใจในตัวเองเท่าไหร่ เพื่อนนักเรียนฝรั่งเศสอ่ะเขาก็ไม่ได้ภูมิใจในตัวเองสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำว่าอุ้ยแบบฉันว่าฉันทำเต็มที่แล้วอะไร ไม่หลาย ๆ คนนะคะรู้สึกผิดหวังตัวในตัวเอง เคยได้ยินไหมหลายคนบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยคุณจะกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไร สำหรับเราถ้าย้อนกลับไปแล้วหัวสมองสติปัญญาประสบการณ์ยังเท่านี้ กลับไปก็เท่านั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ซึ่งสำหรับเรานะ เราค่อนข้างภูมิใจในตัวเอง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำน่ะเราใช้สมองนะ ไม่ใช่ว่าแบบอะหลับหูหลับตาทำเออทำทำแม่งไป ไม่ทุกอย่างที่ทำอ่ะคิดมาแล้ว การที่เราเอาเอาเครื่องปั่นมาบดมันบดเนี่ยเพราะเราคิดมาแล้วเราอยากให้มันเนียน ถึงแม้ว่าผลมันจะออกมาเหลว แล้วทีนี้เว้ย ตอนที่เปลี่ยนเสื้อผ้ากันอะครูอะเขาก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วเราก็ไปเห็นอีกระดานที่ครูเขาจดกระดานบอร์ดที่เขาจดอะแล้วเราเห็นหมดเลยนะ ตั้งแต่กรุ๊ปตอนเช้าที่สอบอะใครทำอะไรดีไม่ดียังไง ปรากฏว่าอิซิดิกที่ขี้อวดอะแม่งอุ้ยครูเขาเขียนเลย บอกว่าสเต็กน่ะหั่นเป็นชิ้นๆประหนึ่งว่าครูเนี่ยเป็นทารก หั่นเองไม่เป็นทำไมจะต้องมาหั่นชิ้นเล็ก ๆ ให้กิน เอ้า feel คอหมูย่างไง <laughs> แล้วตานี่นะเขาเสิร์ฟมันฝรั่งในถ้วยฟอยล์ซึ่งตาเนี่ยมันก็คงคิดว่าการเสิร์ฟในถ้วยฟอยล์เนี่ยก็เพราะว่าอบกับถ้วยฟอยล์ไงแล้วก็เสิร์ฟกับถ้วยฟอยล์มันจะได้คงความร้อน แต่สำหรับอาหารฝรั่งเศสบอกว่าการเสิร์ฟด้วยฟอยล์เนี่ยเป็นอะไรที่ดูไม่มีมารยาทดูแบบไม่มีศิลปะอะไรอ่ะเอาถ้วยฟอยล์มาเสิร์ฟเออทำไมไม่แกะออกจากฟอยล์แหม ทำมาเป็นพูดแบบว่าแบบเฮ้ยของฉันแบบเขาชมเลยว่ามันดีนู่นนี่นั่นอ่ะกูอ่านหมดทุกคนอ่ะซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย ครูไม่พอใจใครเลย
อย่างเช่นขนมของเอสเตบัน ครูเขาเขียนว่าไม่มีรสชาติ
เหตุใดเติมใจเธอไม่เคยเต็ม คลิปหน้านะคะ ไปลุยฝึกงานกันค่ะ ว่าที่ฝึกงานเป็นยังไง เพื่อนร่วมงานมีใครใจดีหรือเปล่า ได้ทำงานอะไรบ้าง หรือเขาจะให้กูล้างจานทั้งวัน <laughs> ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Go if I knew that someday you'd lead me back to you.